สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ ผมขอเปลี่ยนโหมดอาชีพนิดนึงนะครับ หลังจากที่หลายวันก็ไป พาท่านผู้ชมไปดูสวนทุเรียนนะครับ วันนี้ผมพามาดูทุ่งนานะครับ ซึ่งเป็นอาชีพหลักนะครับเอ่ออาชีพหลักในทะเบียนบ้านก็แล้วกันเนาะ ผมมีอาชีพทำนานะครับ ในทะเบียนบ้าน แต่ว่าในชีวิตจริงก็การทำนาถือว่าเป็นงานอดิเรกนะครับ เนี่ยนะครับ วันนี้ก็พามาดูทุ่งนานะครับ ทุ่งนาผม นะครับ ก็หลังจากที่ลงมือหว่านไปตั้งแต่เดือนพฤษภานะครับ ตอนนี้ก็เดือนกรกฎาแล้ว นะครับ ข้าวก็จะงามนะครับ เดี๋ยวผมขอ สลับกล้อง นี่ครับ ข้าวก็กำลังเขียวขจีทีเดียวนะครับ นี่ บนคะนาก็ปลูกแตงโมเอาไว้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังงามอยู่นะครับ แต่ยังยังไม่มีลูกนะครับ เดี๋ยวก็คงต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็คงมีลูกได้กินนะครับ ก็จะเป็นประจำทุกปีนะครับ ที่ผมปลูกแตงโมไว้บนคันนานะครับ ก็ได้กินทุกปีนะครับ ครับวันนี้ผมที่พามาชมทุ่งนาก็เพราะว่า อ่าก็อยากจะทำคลิปเกี่ยวกับชาวนาบ้างนะครับ จะ ไขข้อข้องใจที่พี่น้องอยากรู้นะครับ ว่าชีวิต การเป็นชาวนานั้นนะครับ เป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีรายได้ยังไงนะครับ การทำนานั้นจะต้องลงทุนเท่าไหร่นะครับ ได้ผลผลิตต่อไร่เท่าไหร่ มีผลกำไรเท่าไหร่นะครับ ครับก็เอาเป็นว่าผมจะ เอาตัวเลขกลมๆก็แล้วกันเนาะสมมุติว่า ผมมีนาอยู่สิบไร่ครับ ผมมีนาอยู่สิบไร่ อ่าผมจะต้องลงทุนเท่าไหร่นะครับ จะไถหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ตีนะครับ ตีดินพรวนดินเพื่อหว่านข้าวนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าทำเป็นสองขั้นตอนนะครับ สองขั้นตอนนี้ก็ค่าจ้างจะอยู่ที่ไร่ละสี่ร้อยห้าสิบนะครับ ก็คือไถสองร้อยแล้วก็ตีอีก สองร้อยห้าสิบครับ ก็เป็นสี่ร้อย สิบไร่ก็จะต้องลงทุนไปทั้งหมด สี่พันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ค่าเก็บเกี่ยวอีกนะครับ ค่าเก็บเกี่ยวก็ ไร่ละหกร้อยโดยประมาณนะครับ อันนี้เฉพาะค่าเกี่ยวอย่างเดียวนะครับ ไร่ละหกร้อยก็ตกประมาณ หกพัน นะครับสองอย่างนี้ก็หมื่นกับอีกห้าร้อยแล้วนะครับ หมื่นกับอีกห้าร้อยนะครับ ทีนี้ มันมีค่าลงทุนอะไรอีกบ้างนะครับ ก็ ค่าพันธุ์ข้าวนะครับ ถ้านาจำนวนสิบไร่ก็จะใช้พันธุ์ข้าวประมาณ สี่ถึงห้า กระสอบนะครับ สี่ถึงห้า กระสอบใหญ่นะ ไม่ใช่ถุงปุ๋ยนะครับ ถ้าเป็นถุงปุ๋ยก็ประมาณนู่นแหละครับ เป็นสิบนะครับ เป็นสิบนะครับ ก็ตีไปไร่ละกระสอบ ถ้าเป็นกระสอบยี่สิบห้าโลนะ แต่ส่วนมากชาวนาก็จะใช้กระสอบปุ๋ย กระสอบปุ๋ยที่เขาใช้ปุ๋ยปุ๋ยทำนานี่แหละ เอาไปกรอกข้าวไว้นะครับ กระสอบหนึ่งก็จะมีน้ำหนักประมาณสักสี่สิบโลนะครับ สี่สิบโลก็จะใช้ประมาณสัก เจ็ดแปด กระสอบนะครับ ต่อนาสิบไร่นะครับ ก็ตีรวมๆไปก็ประมาณสัก อ่า สี่พัน นะครับค่าค่าพันธุ์ข้าวนะครับ ค่าพันธุ์ข้าว สี่พัน ส่วนปุ๋ยก็จะใช้จะใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยอ่า ปีหนึ่งก็ประมาณสามรอบเป็นอย่างน้อยนะครับ รอบแรกก็อาจจะเป็นยูเรีย สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับสิบไร่ก็ใช้ประมาณสักสองลูกนะครับลูกหนึ่งก็ ปีนี้ราคาลงมาหน่อยนะครับอยู่ที่แปดร้อยกว่าบาทเก้าร้อยนะครับประมาณนี้นะครับ อรอบที่สองก็จะเป็นสูตรขึ้นมาหน่อยนะครับก็จะมีอย่าง สิบหก แปด แปด หรือ สิบหก สิบหก แปด นะครับประมาณนี้นะครับ ก็จะใช้ประมาณสัก สามถึงสี่ ลูกนะครับในรอบที่สองนะครับ แล้วก็จะมีรอบสุดท้ายนะครับก่อนที่ข้าวออกรวงอีกนะครับข้าวออกรวงก็จะเป็นสูตรสิบห้าหรือสูตรเสมอนะครับสิบห้า สิบห้า สิบห้า นะครับเออก็คืออันนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ แต่อันนี้ผมพูดถึงนา ที่เป็นพื้นนาที่อยู่แถวๆบ้านผมนะครับเขาก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ อรอบสุดท้ายก็ประมาณสักสี่ลูกรวมแล้วนะครับสิบไร่ก็ใช้ประมาณใช้ปุ๋ยประมาณสักสิบลูกเหมือนกันครับ สิบลูกถ้าตีราคาอย่างปีนี้ราคาก็ประมาณ อ่าผมไม่แน่ใจว่าสูตรอื่นจะเท่าไหร่นะครับก็ตีไปประมาณสักพันหนึ่งแล้วกันเนาะ ก็สิบลูกก็หมื่นหนึ่งไปแล้วนะครับ ค่าปุ๋ย ค่าไถค่าเกี่ยว ค่าพันธุ์ข้าว รวมแล้วก็สองหมื่นกว่าแล้วนะครับสองหมื่นกว่านะครับ มีค่าอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าหญ้านะครับหรือว่าค่าขนข้าว ค่า นู่นนี่นั่นอีกนะครับก็เวลาตากข้าวตากอะไรคือต้องมีค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ รวมๆแล้วนะครับค่าใช้จ่ายก็ตกที่ประมาณสามหมื่น เนี่ยอันนี้ทำนาสิบไร่นะครับทำนาสิบไร่ก็ตกประมาณสามหมื่น ผลผลิตที่ได้นะครับถ้าแถวบ้านผมตรงนี้ก็ประมาณไร่ละห้าสอบห้ากระสอบใหญ่ๆนะครับ กระสอบละ เจ็ดแปดสิบ โลนะครับ ก็ประมาณห้าสิบกระสอบเนาะ สิบไร่ประมาณห้าสิบกระสอบ ห้าสิบกระสอบถ้าขายเหมือนปีที่แล้วนะครับไร่ละก็ตันละหมื่นสี่นะครับ ตันละหมื่นสี่นะครับ ห้าสิบกระสอบถ้าเป็นกระสอบละแปดสิบโลแปดห้าสี่สิบก็จะได้ สี่ตันนะครับสี่ตันก็จะถ้าเป็นหมื่นสี่ก็จะได้ห้าหมื่นกว่าบาทนะครับนั่นคือ อ่าการลงทุนและผลกำไรที่ได้นะครับที่ชาวนาได้นะครับ ก็จะ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ก็หลังจากที่ผมพาท่านผู้ชมมาดูในทุ่งนานะครับแล้วก็ การทำนานั้นการลงทุนเท่าไหร่นะครับมีผลผลิตได้เท่าไหร่แล้วก็มีผลกำไรเท่าไหร่นะครับก็ทำให้ผู้ชมได้หลายท่านก็ได้ รับทราบรับรู้แล้วครับว่า ชีวิตชาวนานั้นเป็นยังไงแล้วก็มีรายได้มีกำไรเท่าไหร่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาติดตามชม ในช่องของลุงเยือเขมรบุรีรัมย์นะครับ ผมก็พยายาม ที่สุดแล้วครับว่าจะทำคลิป ดีๆให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วก็มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ต้องต้องติดต้องต้องชมนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์มานะครับบางทีผมไม่ได้ตอบนะครับผมผมก็ไม่ค่อยจะ เก่งเท่าไหร่นะครับเพราะ YouTube ก็เพิ่งจะทำเมื่อปีที่แล้วนะครับ เมื่อพฤษภาปีสองพันยี่สิบสองครับปีนี้ก็ครบปีกว่าแล้วครับตอนนี้ก็มีผู้ติดตาม ขึ้นมาเยอะมากครับจำนวน หกพัน กว่าท่านแล้วผมก็รู้สึกขอบคุณครับแต่เวลาในการรับชมก็ยังไม่ได้นะครับก็ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ผ่านเกณฑ์นะครับแต่ก็พยายามทำ YouTube ให้ดีที่สุดครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจผมตลอดมานะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ